การเลือก indicator ของเพื่อนๆจะเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ ถ้าเพื่อนๆฟังคลิปนี้จบนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel FTT Investing อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องการเลือก indicator นะครับ ซึ่งถ้ามองกลับไปเมื่อประมาณหลายปีก่อนนะครับ น่าจะประมาณช่วงปี สองพันสิบสี่ ประมาณช่วงนี้เป็นช่วงแรกๆที่ผมกำลังแบบหัดใช้ indicator นะครับ เริ่มต้นอยากจะลองใช้ indicator ดู เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เหมือนกับว่าผมกำลังหาข้อมูลเรื่อง indicator ผมเชื่อว่าใครๆหลายคนน่าจะ search เหมือนกันก็คือว่าแบบ indicator ที่แม่นยำที่สุด indicator ที่ดีที่สุดอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็ search เข้าไปใน Google มันก็จะมีแบบวิดีโอนะครับ วิดีโอของแบบเพื่อนๆเทรดเดอร์หลายคนอาจารย์หลายท่านนะครับ แล้วก็อาจจะมีของต่างชาติด้วย เราก็นั่งดูนั่งดูนะครับ แล้วก็มันมีคลิปหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกว่าหุยว้าวมากเลย โคตรแม่นนะครับ แบบเข้าหัวปลายยงปลายยอดเลยนะครับ โอ้โห ไม่ได้การละ ต้องโหลดมาใช้ ก็เลยตัดสินใจโหลดมาใช้นะครับ พอโหลดมาปั๊บ จับลงไฟล์เอาเข้าเครื่อง ติดตั้งปั๊บ เห็นภาพแรก ว้าว ว้าวเลย คือมันตรงเป๊ะเลยแบบตรงจุดกลับตัวแบบเป๊ะมากนะครับ ก็เลยลองใช้เลยนะอ่ะเดี๋ยวจะรอนะครับ ผมจำจำได้แล้วว่ามันเป็น indicator ที่มีแบบรูปเลขสามเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู มันเป็นรูปเลขสามเวลาจุดกลับตัว ทีเนี้ยพอมันไปจุดจุดหนึ่ง เฮ้ย มีเลขสามแล้วเว้ย อ่า กดเข้าเลยครับ ป๊าบ นะครับ เหตุการณ์นั้นก็ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราตอนนั้นคือวินาทีที่เข้าไป เฮ้ย รวยแน่ๆ นี่มันแม่นมาก indicator ตัวนี้มันแม่นมาก สักพักหนึ่ง สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น นั่นก็คือ เลขสามมันเลื่อนนะครับ มันเลื่อนไปอีก เออ มันเลื่อนไปอีก จนทำให้ออเดอร์นั้นนะครับ ขาดทุนนะครับ ขาดทุน แต่เรายังเชื่อมั่นในความเทพของ indicator ตัวนี้ต่อไป เราก็ว่าสงสัยมันเลื่อน <laughs> เลื่อนออกเพิ่ม แล้วมันก็เลื่อนไปอีกเพื่อน มันเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปก็ออกเพิ่ม จบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ วันนั้นก็แหกไปนะครับ พอร์ตแหกไป หลังจากนั้นผมก็เลยมารู้ว่า อ๋อ indicator มัน repaint ได้นะครับ ซึ่งผมจะไม่เลือก indicator ที่ repaint อีกแล้วในชีวิตนี้นะครับ จะเช็คก่อนทุกครั้งว่า indicator repaint ไหมนะครับ มันสำคัญมาก เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง indicator ที่ repaint ให้ดูเพื่อนๆดูประมาณ สองสาม ตัวพอ แล้วก็หลังจากนี้เพื่อนๆผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะไม่เลือก indicator ที่ repaint <laughs> อยากจะให้ดูนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวตัวแรกผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับครับนี่เลยครับเพื่อนๆ indicator ในตำนานที่ <laughs> ทำผมเจ็บแสบมากนะครับ เป็น indicator ตัวแรกๆ ผมคิดว่าหลายๆ คนก็น่าจะใช้ indicator ตัวนี้นะ ตัวแรกๆที่ใช้ มันว้าวมาก มันเข้าแบบปลายยอดทุกครั้งเลยนะครับ อ่า เราจะมาเช็คกันดูนะครับ วิธีเช็คก็เวลาเพื่อนๆอยากเช็ค indicator นะครับ ให้เพื่อนๆไปตรงนี้นะ indicator นะครับ ไปปรับตรงอ่าเขาเรียกอะไรตรงทดสอบ strategy ครับ ทดสอบระบบเนาะเลือก indicator นะครับ เอา indicator ขึ้นมา แล้วก็กดนะครับ อ่านี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยเพื่อนๆ นี่ครับ เห็นไหมมันจะแบบขยับดุกดิกดุกดิกดูนะดูนะเนี่ยเห็นไหมปุ๊บมันลากเลขสองเห็นไหมลากเนี่ยลากเลขสามขึ้นไป นี่แหละ มันเจ็บช้ำตรงนี้แหละเพื่อนๆ เออ ถ้าเจอเนี่ยอย่าพยายามเช็คก่อนเห็นไหมอยู่ดีปรับไปเลขสามเฉยเลย นี่คืออาการ repaint นะครับของ indicator นะครับ มันจะเหมือนมันไม่แม่นอะเออเอาพูดจริงๆแล้วกันว่ามันมันแบบมันทำให้เหมือนแม่น แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลยมันแค่จากเลขสามตรงนี้จุดที่มันอ้าวไป เออเนี่ยมันทำให้ขาดทุนได้ง่ายๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวอีกสักตัวหนึ่ง Super Trend Channel นะครับอ่ามา test ดูอ่าตอนแรกก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เพื่อนๆมันจะมีการปรับนะปึ๊บเห็นไหมปรับเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่แบบ indicator มัน repaint อ่ะบางทีเราบอกอุ้ยมันเพิ่งเข้ามาปุ๊บเรากด sell ไปอย่างงี้ใช่ไหมบางทีมันก็จะแบบไอ้สมมติปุ๊บ sell ตรงนี้ buy ตรงนี้นะ ตามตามนี้ปั๊บอ่ะเปลี่ยนใหม่ปุ๊บ sell เพิ่มอ่ะ sell อีก <laughs> sell อีก sell อีกเอาเอาเอาเนี่ยมันก็เลยทำให้เรามีความเสียหายได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่มีประโยชน์เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe channel นี้ด้วยนะครับ ผมจะเอา trick เล็กๆน้อยๆประหยัดเวลาอย่างนี้นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมบ่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับฟังจนจบครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ